สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวมาพบกับสองน้องอ่อนอีกแล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวอ่าอยู่นาเนาะพี่น้องกับพ่อกับแม่กับน้องเนาะมาแบบครบทีมบ่ครบแต่อัน สาวหอมแดงเพิ่นบ่ได้มาเนาะเพิ่นค่าเอาลูกลูกเพิ่นหลายโพด เอามานำบ่ไหวเนาะพี่น้องเพิ่นเอาลูกอันกินนมอยู่เฮือนพุ่นเนาะตอนนี้พ่อใหญ่โอ๊กอะ กำลังคั่วไก่อยู่พี่น้องเด้ นี่
ปิ้งไก่พี่น้องปิ้งไก่มื้อนี้
กินไก่อีกแล้ว กินไก่อีกแล้วพี่น้องอื้อ
ปิ้งไก่กินอยู่หน้า
มื้อนั้นก็กินเจ้าหน้ามื้อนั้นก็กินอันต้มซั่วไก่ก็ลืมใส่สมมะขามมื้อนี้คือสิบ่ลืมแล้วเนาะพี่น้อง
มื้อนี้ปิ้ง
มื้อ มื้อนี้ปิ้งมื้อนี้บ่ลืมสับบ่ใส่ซ้ำ
ปิ้ง
<laughs> มื้อนี้ปิ้งพี่น้องปิ้งไก่แล้วก็สิตำบักหุ่งกินเนาะ กินอยู่แคมหน้า บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเขาเหลืองๆเรื่องก็เรื่องบ่แห้งดอก <laughs> อีกประมาณทิศปลายพุ่นเลยพี่น้องอ่อนแต่สิได้เกี่ยวเนาะ
กิน ปิ้งไก่ก่อน ก่อนสิลงเกี่ยวเขา
<laughs> สลองก่อนวะ <laughs> เขาจะเอิดอันเอามาทาง ลงหน้าแล้วบ่เขาจะว่า บ่เอามาเบิ่งหน้าซื่อหาถือไก่มาปิ้งพร้อมพี่น้องมากินข้าวกินข้าวอยู่หน้ามันจังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะให้เพิ่นเพิ่นพี่โอเพิ่นลังครัวเป็ดครัวไก่ไป เนาะไก่ไก่ไม่น้อยอีกแล้ว ไก่น่ะเลี้ยงมากิกินเบิดประมาณเบิดจักโตแล้วบ่พอ
สี่ตัวห้าตัวแล้ว
สี่โตสี่โตห้าโต มันสิเบิดก่อนอันสิลงเกี่ยวข้าวซะมาจังเนาะพี่น้อง
ยังหลายอยู่ยังน้อยยังหลายตัวอยู่ บ่ห่วง
พี่โอเพิ่นคั่วไก่ โอ้โหยัง พี่โอกำลังคั่ว ไก่เนาะอันเพิ่นแลแลแลเดี๋ยวให้เพิ่นเอือบแล้วก็ไปปิ้ง กินข้าวอยู่ทงไร่ทงนาพี่น้องเนี่ย พี่น้องไก่เฮามื้อนี้ นี่เครื่อง มัก เกลือพี่น้อง มักเกลือเอ้าชื่อรสเอากันว่าเกลือบ่แม่นเนาะเกลืออยู่พี่
ชูรส
แป้งนัวพี่น้อง แป้งนัวเกลือเท่านี้ละมักง่ายๆ
เธอนาสิเอเฮ็ดแบบเอือปลาแดกพี่น้อง เพียงเอือปลาแดก
ใส่ พันตีน
เรียนมารู้แบตเตอรี่
ป้าคือแดดคืออ่าวแต่ว่า
บ่มีลูกมีเล่มด้วยเนาะ บ่ได้มีล้มมีเล่มอะไรเลย
อืมพี่น้อง ปิ้งพะเยากับเพิ่นเฮ็ดเอาปิ้งเป็นโตเลยเนาะ
อีหยังเขาหัวเลย มันสิชุกบ่พอจะเฮ็ดนั่นแข็งๆ
นี่ก็สุกแล้วนะพ่อ
ป้าเป็นตาสาแสะอันแรกพอมันไข่มันบ่นะ
อืม
มาไข่ลังมัน
เรากินตำหุงแล้ว ไม่ได้เอาหนาอยู่คือว่าจางวะเงืดร้ายมาแดกมาเข้มเนาะกูกินกูเข้มกูกินแล้วเข้มจีตายเลย
แสดงว่าเข้มเทหน่อยเข้มเนาะ
อ่อนจนว่าอ่อนจนแน่มึงว่าฮึแนมไหนพอแล้วคือบอกเข้ม เข้มจีตายมันไม่เนาะเอฟใจประแดกร้ายตำหุงกินข้าวสาวของสาวพี่น้อง เนาะพี่น้องไก่เฮาโอ้โหพี่น้อง ปิ้งไก่กินอยู่โถมันก็สุดๆแล้ว พี่น้อง ทำอย่างนี้ อึบ นี่เนาะ ห้าสีค่อยๆค้างให้มันเหลืองๆเนาะพี่น้องมันเหี่ยม นี่จ้า นางเผาวนไป ปิ้งไก่ได้พี่น้องเนี่ย พี่น้องนางเผานางเผาปิ้งไก่ อย่ามันไหม เคลียร์ทาน โอ้ โหอันแดดๆนะพี่น้องเอ้ยแดดแห้งเลย โอ้ยพี่น้อง ปิ้งไก่ ปิ้งเป็นโตรแล้วก็มีหัวทาบี กับปิ้งตาเพชรเป็นเสียบมาแล้วพี่น้องเนาะ บรรยากาศค่ะ มีแต่ท้องไห้ท้องหน้า นางปินางนางเผาเนี่ยมันสิใหม่ นี่เนาะเป็นจะกินแซ่บๆอ้าวตั้งว่าไก่แล้วแหละหลังจากนางเป็นเกือบสองชั่วโมงเนาะพี่น้อง ไก่ไก่ไก่สิได้กินแล้วเริ่มเรื่องเนี่ยแล้วเนาะ โอ้ โหนโหนโหนก็โหน นางไม่ไพ่หนาแห้งเหี่ยมพี่น้อง เอาบนไป เหี่ยม ไก่เริ่มเรื่องแล้วเนาะพี่น้องไก่สิได้กินข้าวเที่ยงแล้วอันนี้มันเป็นสิบเอ็ดโมงปลายแล้ว มันสิเข้ามันสิเข้าสิบสองโมงอะ ได้พอดีได้กินข้าวพอดีบ่ายหนึ่ง สะอิงจะเพิ่นมาใส่มาตะลิน ได้เลย มาแล้วพี่น้อง เด็กๆ อืมอ่าถึกตีนกันแล้วบัดนี้พี่น้องวันนี้ มาไปเอง พี่น้องเปลี่ยนคนเฝ้าไก่เนาะพอยโอกับอันบ่เทเพิ่นว่าเฝ้าเดี๋ยวอ่อนสิมาพักมาหอมมาหุงแล้วก็ตำเตรียมไว้กินข้าวนะพี่น้องเพราะว่ามันนี่ละมันเที่ยงละ
แหน่ขาวพ่อเกียวแล้วพี่น้องเอ้ย แดดออกรถพ่อเกียวเซยบ้านี่
คือมาแล้วพวกเดียวเลย
อืม
หวังวางหันคือว่าท่านพวกเดียวดิ ตกมาเนี่ยคือพวกเดียวแล้ว
หอนเฮ็ดอึตื้ออยู่เหินบ่มีลมลวง
เอาวันนี้ได้ก็ไปมัดเขาหัน
อย่าว่าได้พ้นสิตกอีกนะ
คือจะได้มันมันแดด
จัดการมันจัดการ คนที่ตกอยู่จังเนาะเอาเอาลงบ่มีอะ
มีลมมียังไงนะ
ปลาจะบ้างได้ป่ะ
อันนี้เห็นบ่ขาวเหลืองแหละเห็นบ่
ปานทางมาทางหน้าละ ทางหู
เหลืองอะไร
มันจะเป็นเรื่องบ่
อืม มาแล้วจ้ะ
นะกระโถกเมื่อกี้ขึ้นมาไหว
อืมจับรถมาจ้ะคงว่า สาวพัน <laughs> มันก็ชีวิตรถเลยแหละ
โอ้ยก็เพื่อสิได้กินเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้เบิ่งเบิ่งไผ่เบิ่งหมันให้เงิน
อืม
ย่างสามรอบ
อันนี้ อย่าชิงเหนียง อย่าชิงเหนียง
โคมมันนี่คากะลีพี่น้องเอ้ย โคมมันกกพรรษา กกซ้ำสาหรือกกพรรษาวะ คากะลี หงายเที่ยงมาอยู่ห่มนี่เนาะอย่างคักเนาะ กกใหม่ฮักขับหัวตายพอดียำลมมัน
หาวิธี
อืม
แนวมันถือแล้ว
ฮะ
เลยหนาเตียงทั้งเดิม
เอ อคิดสั้นแล้ว
บริกระเทิดอยู่ทั้งกลางเลย
ว่าเด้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 
อะไร ผมว่านี่เนาะ
ลำลำเนาะ
ดีไหมผมฮะ
เอาตำหุงแล้วไป เส้นละสากนั่นน่ะ นางนึกว่านางนึกว่าได้เลยพี่น้อง อืมพริกลงไปพวกเทียมนะหัวเดียวไปค้อนมันเขาเจ้ามาจะลืมถือมานำเนาะ ปิ้งไก่กับไก่อะไรพี่น้อง ค้างไว้มันหอมลงไปกินอยู่ตารางเตียงอยู่ลุม อืม ตำ
เออพี่พี่น้องครับมัน
โอ้ยน่าสิมีพริกหาวนะพี่น้องแต่ตำแซ่บ พี่อิง
แล้วเกี่ยวเพื่อนครับคนยังนอก
จะอิงดิอันโทรศัพท์ชายหุบเองพี่น้อง
ไปลุงแล้วก็
อืมเฮ็ดเพชรเขาเจ้า
เดี๋ยวหน่อยว่า
ท่านว่าเห็นท้องกับน้องนี่ขอยยังสิลงแล้ว
ลูกลูกน้อง
โอ้ยคือกัน
ฮะ
แล้วก็บริบริคือคนละ
ผงนัว เกลือ ปลาแดก ได้อยู่ กระทิง น้ำตาลถือมาอยู่แม่
เจ้าก็ไปจับให้ที่แต่มันบ่ได้
บ่ได้บ่ได้เสียแล้วนะ <laughs> บ่ได้เสียหน่อย
อันนี้นะอ้าว
ก็บอกว่ามันเกลือ
พอคิดว่าน้ำตาล
เออจำพ่อเอาหูแล้วบางสาวมันเค็มเพียงมันจะใส่อันนี้บ่แม่
บ่
อ๋อ
นั่น
ปลาแดกสองเทือปลาแดกเทือเทือบ่เค็ม
พอเลยอีอิง เดี๋ยวมาไหว
มาให้เอาใช้เมื่อครับเอาใช้เมื่อด้วย
ปลาแดกลงไปพี่น้องมันน้ำตาลก็บ่ซื้อมาเนาะ
ก็ยานแล้วว่าจะน้ำตาลก็แซ่บอยู่ดอก
มีหน่อยเพิ่นซื้อกระปุกเกลือมาพี่น้องแบบเกลือที่มันมันเป็นน้ำเดี๋ยวมันสิสีคือน้ำตาล
ว่ากับบุกเกลือตัวนี้มันอยู่พี่ลูก มันมีหรือมันตัดอยู่นะ
หม บ่มี
พี่น้องปานทองบนหน้าหมอมากินต้มไก่ปิ้งไก่พี่น้อง
อย่าหลาใส่นี่ก็ได้ หานะเอื้อ
อ่ะแพงอายแน่แพงอายแน่อะ อีหลาเมื่อน้ำขาวบ่ อีหลาเมื่อหน้าไอ้ปานเด้อลูกเด้อ
หลังเมื่อยอยู่ เมื่อยเนาะ
อีแม่อีขี่รถไถเมื่อก็พอเด้อ แบบนะ
เอาเอาจับอิงลงไปน้ำ
อุ้มน้องลงไปน้ำปะย่าแหละ บอกก็พวยกันได้ อีหลายืนสุดท้ายหูบดูลายกว่าของพอนั้นก็เบิดแล้วนี่พี่น้องมันถ่ายหูบเอง หนาเล่ซ้ำกับบ้านนี่ อืม
งามว้าวไง
อืมคนละคนงามพี่น้องถ่ายหูบ
อย่าคนงามมียังจะยังกวน
อยากออกมาหน้าแต่พี่น้องแต่มือน่ะออกหน้านะแม่ออกหน้านะแม่อยู่
ปานน้องลงปาน
ไม่ต้องลง
พี่น้องปลาแดกเนา
ปลาแดกนาวแต่นู่นนัวพี่น้อง
เตอบะ
ระวังเฮียเนาะเด้อปลาแดกนาวเฮีย
พอไปรัดเอาแนลูกสาวหลานจ้ะน่ะ
ปานเอาหน่อยปาน
เอา
เอาหน่อยเร็ว
ระวังหมดครบเด้อค่ะ หมดกัดผัดสิท้องตายกีกๆเด้อค่ะ
ปิดปิดไว้ปิดไว้
โอ้ปลาแดกยังเป็นตะกินกับมะขามหน่อยแต่เนาะ
อืม
แดดมาแห้งแล้วบัดนี้
ใส่ปลาแดกน้อยหนึ่ง
เอ๊ะมาคาพวกนั้นตุกๆนะ
เนี่ย
อยู่เสียป่ะ
นี่ที่มงใกล้เทียงเทียง
เออเดี๋ยวสิเมื่อเอาเมื่อไว้กินกับแจวเมื่อกินกับหมักอันนี้
พอดีอัน
เอื้อเอื้อเอื้อ
เมื่อต่อยปลาแดก
เนี่ย
คำเนาะ
มาหุงลงไปพี่น้องมัน
นี่ เอาแน่ เอาแน่นี่นะเนี่ย เอา นี่มืออ่ะนี่ว่ะแดงเนาะ แม่ก็
อืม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 
เธอคือบ่ใส่เบิด
ร้ายละ
น่ากำลังเลี้ยงห้องห้อง
มาเที่ยวสิครับรถ
โอ้ย พี่น้อง
เมื่อพอดีเบส
หวานได้
นั่งกินอยู่ลุมมื้อนี้นะ
เนาะ
เอาล้างล้างมันเบิ่งพอล้างมันเหลือง
มาเด้อกินข้าวเที่ยง ปิ้งไก่
อ๋อเฮ้ย
ล้างเหลืองล้างเหลืองเหลืองเหลืองล้างล้าง
ใช่เบิ่ง
อ่าเอาเลยอ่า
กินบ่ นี่พี่น้อง
ว่าบัวไปเนาะ
ครับเลย
เนี่ยแบดเบิดเรียบร้อยเอ้า
ที่
เบิดเรียบร้อยละ
นี่ ข้าวเคียงแล้วก็ตำหูพี่น้อง
บัวที่เทิง
อืม
เออ
เออเอาค้า
อ่า
เน่
เนี่ย
เด้
เจ้ามาแกงใหม่เนี่ยบัวเนี่ยเติม
มันบ่คมบ่
บ่คมตีบัว
อีพอว่ามันคม
บ่ตัวคมมันเป็นมัน มันปลอมกว่านี้
เนาะ อันนี้มันยาวอยู่แล้ว
อันนี้ เมื่อวานจะไม่ที่นี่เขาวาน
พี่น้องหมกบวบเอ้ยหมกบวบ
ที่ก็
<laughs> อยู่เจ้านะภาพว่าหมกบวบก็ว่าเอาบวกน้ำดอกอันนี้ปิ้งไก่พี่น้อง อยู่พอหนูพากันเว้าเรื่องหมกบวบอยู่นี่เนาะพี่น้องแม่นบ่ ว่าเป็นหมกบวบคมหรือหมกบวบอันนี้หมกบวบอันนี้เห็นอ่ะ
ผมมันปลอมมัน
ก็หมกบวบ
อ้าวอ่ะ
เออกรอบคักเนาะ ไปแบบปิ้งเป็นแท้ว่ะ จ้าง เปิดห้านเนาะ
เดี๋ยวตา
ไม่อุดหนุนนะพี่น้องเปิดหาน
อืม
โอ้โหแพงเลยพี่น้องก็สิบสี่นะบ้าน
นี่
มา
เออกินเลยฮะมาเลย
เข้ามาเข้ามา
เขามาห้ามเขามาละ
เข้ามาสิ
เขา
มานั่ง
เออมามากิน
มากินกัน
เนี่ยหาเนี่ยโอ้ย
อืม
อ๋ออยู่ห้องเนี่ย
ฮะ นั่งออกไปได้แล้ว
ปู่เลยพายามกินพี่น้อง หาไปกินทัน
เขามาไป เที่ยงกันไปหาพ่อ
นี่ประจำอีก
มันจะพี่เป็นน้องมันจะลูกเป็นหลาน
เอาอย่างก็ อืมอย่าเอาเลยลูก เอาเลยลูกเอาเลยบ่
เรียกอะไรนะ
เอามาค่ะ มาค่ะ
กินเรื่อยๆนะกินตับเรื่อยๆแล้วนะไป
กินแล้วหล่ะแล้วกินเลยกินแล้วล่ะ
อืมบ่ได้กินเลยนะ
กินวันนี้กูกินกัน เราก็มึงกินตามเนาะมาอย่ากิน
แบกกันไปไงเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
เนี่ยแบกกันไม่กิน
กินข้าวกินข้าวข้าวอยู่ทงไห้ทงน้ำกระแสบแล้ว
เนี่ยเนี่ยกินตับแบบนั้น
ยิงเขียวดูยิงเขียวไอ้จีบ้างเนี่ย <laughs> เขียวอินเดียเนาะพี่น้อง
อืมปลามาทันพอดีเนาะ
เข้ามาสิ
จำมาเลย
นี่พี่น้อง
ปลาเด้อ
มาเข้ามาสิ
มันหอนพอจะเอา
เปล่า
พอหาย ไม่ต้องแม่
มีอิงสิเห็นขาไก่
กินบ่มาเนาะ
นางอิง อ่อนเอาแห้งนี่สิเมื่อไรเนี่ยเนาะแดดฮะ
อืม
อืม
อ่ะเอาไปซะ
มันมีลมเนาะ
อ่ะเอาไป
เอาเอา
มันมีลมนะ
เอามาอิงคาน่ะ
เดี๋ยวนั่งใกล้ลูกชายบอกเอามามาถือไป
มานะนั่งนั่งนั่ง นี่ไงครับ
มาถือ จ่อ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 
ข้าวเที่ยงพี่น้อง
จ้า เดี๋ยวพี่น้องเด้อเขา เที่ยงเหมือนเขาเพ่นเขา
โตนเที่ยงนี่พี่น้องเอ้ยขึ้นไปขึ้นมาแล้วโตนเที่ยง
ง่ายโดโล
อยู่ในเที่ยงมันหอนมันเป็นรังกะซีพี่น้องอืมอันนี้อันลิงของแท้
ง่ายโด
เฮ็ดเตียงนั่งนี่พอดีนะเทปเนาะ
อืม
ครับผักค่ะอืม
อ๋อ ใหญ่
ไม่บอกเขานะ นี่ดิ
เพียง
แค่เรากองกลางเพียงไปเนี่ยมันเรื่องเขาบอกเพียง
เห็นเพียง เห็นบ่ครับ
ของดี
กินแล้วเด้อเด้อ
ตูดไก่
กินแล้วไอ้แจ๊คเอ้ยเจ้าน่ะมันสิได้ใหญ่ท่านเขาอ้าว เอาเอาเอา เอาตัวนี้ก็ได้เลยล่ะ
เท่มันครับ
ยังบอกเขานะปาน
เยอะมันก็ได้ นี่หนึ่งชายหนึ่ง
อยู่
แปดบัว
เอ้ยมา
นี่ว่าได้ได้ได้ยิ่งมัด
ไม่ใช่ นี่หมด ของอันหมด บี
ผู้ใหญ่เขาเอาหยอกเขาแพงหรือเขาหยอก
น้ำจะกินได้อยู่ตามหงน่ะบ้า
กินอยู่กินบะ กินบะ มันจะมีไงพ่อนะ มีไงมีงานเด็ด
คุยนะคุยนะคุยนะ
เอาใช้งานแล้วเสีย
ไปเอาหมกกระถินอะไรมาว่าตั้มอย่างโอ้ตั้ม
เอาหนังอะไร
ตั้มเจียวตั้มเจียวเกลือเฮ้ยตั้ม อ่า
มาไม่กิน
กินอะไรนะ
เอ้ย เทเกลือมากินนะ
เผ็ดเนอะ
มันเป็นเอาพริกบ่มีอยู่นะ จักเอามา
มาเอาเอาไม่เอาเรื่องนะ
ลงมามันยังเย็นอยู่เลยนี่ เอาลูกอะ
มีร่มนี่
เอาไปบายด้วยค่ะ
ยกยกกูจะ
เย็นอยู่นี่ลงมาข้างล่าง
เย็นน้ำมอยู่ได้
อืม
เอ้าไอ้เรื่องตะเกียบมันนอนได้ก็ดีได้
ห้องแล้วเที่ยงเสามา
มันเท่าแล้ว
รู้มันบ่เนี่ย
มา
บ่แล้ว มารุ่นเดียวกัน ดูมันออกไปเลย
อีแม่นไปใส่อีแม่น่ะมา
นี่ได้แม่มา
อะไรบ่
อืม
จอย
อืม
เอออีฮอเนี่ยสำคัญถอก
อืม
ออกเลยยังเห็นอึ้งๆอ่ะ
แต่ก็ยังคือได้
อืมอืมอืม
พี่น้องกินข้าวเรียบร้อยแล้วอ่อนเอี่ยมแล้วท่านนี้ท่านละเอี่ยมเนาะที่เมื่อก่อนที่เขาในบ้านก่อนจุบพยโอพยโอเมื่อมลังเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ออนก็ฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้องถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจออนเด้อพี่น้องเด้อเพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มีทำนี้เนาะพี่น้องมากินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นากับพ่อกับแม่แล้วก็กับน้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายอิงบ๊ายบายนะ
มาก็กดบ่มาก็กดเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
บายบายอยากกินแป๊บสี่
<laughs>
แบบ เสียวตัวเอง